การฝึกโอมเหื่อลงนี้เนาะชินงานบานโมเด้อยมาเลยเยีเอนาดี้ มาตามอยคท่งยังอ่างถูกไหมตัวเต็งาหน่อนาะเตงเหือตัวเต็งสีหแตกเตะไปเมนสิทนเอากันนี่ยอมดุไปสิบป่เล่ยศวะยไาให้ฮารตาเอยังไม่ไปใช่ไปถูกไหม มบีเบียงนรบกระซิบบกระซิิบกระซิบกรกรระบิบกระซิบกระซิบกบกระนิบกระะิรกกบริะรบ

bộ con vâng. à. còn thật xưa cho cá sau leo ra đây em nhập con được

เป็ดลูกุคือเ้าคนกําลังมาสอบเอ้จังหวะตนนั้นนชอบไม่ได้แค้นจะนม่คไม่แค้นใ่จะซีวัวปลาเท่าจับโยนลงหน้านแล้วอบเนมี้อมคผดพลาดอเออะพลาดก็่ตาม่บางคนมันงกันเบอยอยูเมคูจะเยอะก็เยอะใส่ปีนี้ขอข้อเด้อขอจิ้บกับเองเลยปีนี้มันไม่มีเลยถ่ายสุด ลายเส้นคุณธานีตัวเวลาเหื่อเหื่อมันจกเวงเลยนี่มันรักว่าให้รักเรื่องนั้นเจ้าเบิ้งเลยกูพัดโค้งกัโคนเสมอเลยไฟเลยฟากลีเขาเออ้ปนนี้เวลาเจ้าส่งกันเขาชอบบาดเขาโอ้มันอะไรเจ้าสิไปใส่ไิเืมอเสาจรดจตอนจวาเราลินจ้าขาไทยม่แมไทนี่ไปเปลี่ยนอะไร